ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เพียงคำประดับความนะคะ อืมเรามีคำถามจะถามพี่เพียงคำอืมสักหนึ่งสองสามคำถาม
ค่ะ ค่ะ
พี่เพียงคำมาเริ่มต้นการเคลื่อนไหวยังไงอะคะ
ก็เริ่มจากการเป็นคนเสื้อแดงก่อนมาเป็นผู้ชุมนุมค่ะ แล้วพอ อ่า สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเข้มงวดขึ้นเกิดความ อ่า ขัดแย้งเกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ยก็เริ่มมารวมกลุ่มกับเพื่อนก็ทำกลุ่มเคลื่อนไหวกัน เรียกว่ากลุ่มสมัชชาสังคมก้าวหน้า พร้อมๆไปกับการเริ่ม อ่า หายุทธวิธีการต่อสู้ต่างๆ ก็ เอ่อ ตัวเองเนี่ยจะอาจจะเขียนบทกวีได้ก็จะเริ่มใช้บทกวีค่ะ เป็นยุทธวิธีในการต่อสู้ร่วมกับคนเสื้อแดงค่ะ
อืมค่ะ และในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่มีอะไรจะฝากถึง คนเสื้อแดงค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆกลางเก่ากลางใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยังเชื่ออยู่ในเรื่องพลังของคนหนุ่มสาว เหมือนกับยุค สิบสี่ ตุลาที่พลังของคนหนุ่มสาวเป็น เป็นกำลังหลักในการต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม พลังของคนหนุ่มสาวยังเป็นพลังที่บริสุทธิ์สดใหม่ แล้วก็เชื่อว่ายังไม่มีประโยชน์ผลประโยชน์อะไรที่จะมาผลักให้ เอ่อ เขาเกิดการพลิกผันแปรไปในทางอื่นนะคะ ก็ยังอยากจะให้น้องๆที่เป็นคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ค่ะ เข้ามาต่อสู้ทางการเมืองร่วมเดินไปกับ เอ่อ พ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงที่วันนี้ตื่นตัวทางการเมืองมากแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรจะฝากถึงผู้ปฏิบัติการไหม
ก็ทุกคนคือผู้ปฏิบัติการ <laughs> ตอบแบบ เอ่อ <laughs> แบบบก.
แบบไม่ต้อง
รายจุดนะคะ ก็คือเราทุกคนเป็นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน ฉะนั้นเราก็ควรจะร่วมเข้าร่วมกับการต่อสู้ทางการเมืองเนี้ยเรียกร้องความเป็นธรรม อ่า อย่างเสมอหน้ากันเท่ากัน เป็นผู้ปฏิบัติการเหมือนเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
กลุ่มอาทิตย์ซาบซึ้งและขอขอบคุณพี่เพียงคำมากนะคะแล้วหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันอีกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนทางเพื่อมวลชน เธอคือประกายไฟที่โหมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน